เรือ อย่าไปปั่นสะพานอีกนะครับ
ปั่นสะพานได้แต่ว่าต้อง เนี่ยหน้าเข้าเครื่อง
ล่มมันมี
ถ้ามันจะเห็นล่มบินมาก่อนมันจะออกไปก่อนแบบนึงอะ ทัน
ยังไงก็ไม่ควรปั่นอ่ะพี่ว่าไปปั่นที่อื่นเถอะ
แต่โอ้มันหน้าเข้าเครื่องใช่ไหมล่ะปั่นไปสะพาน ถ้ามันเกิดสะพานอะมันจะได้เห็นสองจุดมั้งคือจุดม้าหมุนและจุดหลังบ้านของฉัน แล้วก็จุดที่แหวกว่ายจะตาย
อ่ะ
ตอนเล็กก็ชอบเหมือนกันตอนเล็กก็ชอบปั่นสะพาน
ก็ไปสะพานกันทั้งนั้นน่ะ
เออฟรีเลยอะคิดถึง ถึงจะเสียพาไปเสียไปฟรี เดินลงก่อน
นะ
ดูแลนี่ไง คือแมลงเริ่มมาเขาจะปล่อยแมลงอะ ยิงไปเก็บเลยกระตุกอะ ปล่อยแล้วไปวางไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งอะ
แล้ว
เออไปวางไว้กลางแมปเลยเงี้ยแล้วไปไว้ช่วยไงเวลาแบบคนจู๊แบบไปดันดันเอาอะคือยองเสียงแมลงแล้วดันให้เพื่อน
อ๋อ
ข้าวโพดครับ
ใต้ดินอยู่เรือ
โอ้ยมันเกิดอู่เรือแล้วแหละเรือแตกแล้วมั้งอย่างเงี้ย เรือมาท้ายเรืออีกที
ฮันเตอร์อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวทำเครื่องแตกให้แป๊บนึง skill check ไม่ขึ้นสักที
พี่เองพี่เอง
โอ้เกอิชามาตรงกลางเหมือนจะ
ไปหน้าเรือไปหน้าเรือเอ๊ะ
อ่าเหมือน
ใช่หรอไม่ใช่แล้ว
เหมือนจะขึ้นเรือ
เออไม่มาท้ายเรือมาท้ายเรือ
อืม
พอช็อตทีมันก็เลยมาเลย
โชคดีนะมิก
แหมมาเร็วเหลือเกินนะ
อยู่ตะเกียบนะ
โอ้ยอะไรวะ
อืม
สองคนนั้นทำไมปั่นกันช้าจังอะ ใต้ดินอยู่นี่ออกไป
แอบสิครับ
ใต้ดินอยู่ในเรือ
อะไร
ไม่ล้มก็ไม่โดรอไม่โดน
อะไร แล้วยังไงเออ ไม่รู้ผมก็ไม่โดนนะครับ
ซับให้ทีหนึ่งอะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องซับไม่ต้องซับ
ไม่ซับละ
ถ้าซับปูก็จะช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้
โอ้โหพุ่งมาอีกด้านหนึ่งอีก
ใต้ดินไหมอะ
ไม่
มิก
เขานั่งข้างบน เอ๊ะเหมือนจะเห็นว่าเอ๊ะมีใต้ดินนี่นะแต่มันลงได้ไม่ทันแล้วถ้ามันจะลงอ่ะหลุดถ้าลงใต้ดินอ่ะหลุด
ดิน
ไม่ลงใต้ดินหรอก โอ้โหลูกเดียว ได้อยู่นะแผนมันจะเสร็จแล้วเออ ทำไมปูเสร็จก่อนคนอื่นเขาอ่ะ
ไว้จะขึ้นข้างบนขึ้นไม่ได้ไว้
แอบกันไง
ปูมันอยู่บนเรือไงมันปั่นเลยทันที ไม่ต้ององไม่ต้องแอบ
เจอแล้วปั่นเลยไง
ไม่ต้องแอบอะไรใดๆทั้งสิ้น
คนละเครื่องลิฟ
ผมเครื่องกลาง
นี่ถ้าปูดึงได้ก็ดึงแบบไม่ต้องเสียแผลก็ได้นะแบบดึงไวหน่อยก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียแผล โอเค ลาก่อย
มันไม่เอามันไปหามิกแล้ว
ไม่มันไม่เอาอยู่แล้วมันเอาแค่ปูล้มมาแหละ
ปูพี่อยู่แถวนี้
ไม่ทันแล้วพี่เอ๋ โชคดี เครื่องท้ายเรือของมิกได้เท่าไหร่กันไม่รู้จำไม่ได้ละ
เออมันมีเครื่องท้ายเรือนี่หว่า
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำอะไร
ลากเลย ท้ายเรือไม่เยอะไม่เยอะนิดเดียวเอง
งั้นเดี๋ยวลุกขึ้นปั่นเอง
พี่หลิบมีใบใช่ป่ะ
มี
เหลือแต่เครื่องเต็มๆมาดึงดิมาดึง
งั้นพี่ต้องไปใส่เครื่องท้ายเรือ
ระวังปู
ดิ เอาละปูปั่น
อย่าเพิ่งเดี๋ยวมัน
ก็เดิน
ปั่นละ
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงรอก่อนรอก่อนรอ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอ้โหรอไม่ได้แล้วล่ะ
เออแล้วพี่ก็ไปใส่ใบเครื่องปูอ่ะ
รู้ละ
เครื่องน่าจะทันดี
กำลัง
ไม่มีใครซับมิกอะมิกจะจุกได้ปะ
โอ้ระดับนี้แล้ว
ปูไปดิเพราะพี่มีใบอ่ะ
โอ๊ย
เออปูไปดิ
โอ้โหโดนอีก
ไปกดไว้
ไม่เอา
มาอยู่ตรงนี้มามากด
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เร็วเร็วเร็วกด
ไอพ่อทำอะไรน้องพาน
ไม่แล้วพี่หลีไปไหนอ่ะ
พี่รีบมากดพี่รีบมากด
พี่หลีพี่มากดเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
มากด
โอ้ย
เสร็จแล้วนะ
โอ้ยไม่ทันเลยเมื่อกี้ถ้าเกือบแล้วอ่ะจริงเมื่อกี้ถ้ามากด
โอ้ย ผมจุดแล้วนะผมต้องจุดแล้วนะ
จุดเลยจุดเลย กดสองคนอ่ะทันเลย
มันเห็นต้นเรือนะครับ
แต่ปูน่าจะเหลือนาฬิกาหนึ่งปะ น่าจะได้อยู่นะ รอเก็บไว้ก่อนนะรอใช้แบบตอนจะหลุ
มันอยู่กลางแมป มันน่าจะเจอผมแล้วแหละ
ทำไมเจอไม่น่ามั้ง
เปิดประตู
มันไถ
มันไป
ข้าวโพด
ข้าวโพดแล้ว
เอ้ยไม่มันอยู่ตรงกลางอยู่มันหาอยู่มันหาไม่เจอหาไม่เจอ
อยู่ตรงกลางมันหาอยู่ตรงกลาง
หลุมอยู่หาดหลุมอยู่หาด
หาดไหนหาดหน้าหาดหลัง
หน้าเรือหน้าเรือไอ้ตรงหาดเลย
ประตูหน้าเรือหน้าเรือ อยู่กับผม
ว้ายไปหาพี่
ประตูเสร็จปะ
พี่พี่รีบวิ่งมานี่ก็ได้มา
ไม่เสร็จ
วิ่งไปไหน
วิ่งมาท้ายเรือ ให้พี่เอเขาจุ๊บไป
ตูเท่าไหร่แล้ววะ
เรารอดกันสองคนพอ
99แล้วผมอ่ะ
โอ้ยหลุมนิดเดียว
ว้าย
ชนะเนี่ย
เสมอ เอาให้มันกินเถอะไม่ได้กินเอง